โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับเราจะทิ้งจังหวะไปก่อนนะครับ6จังหวะนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับจากนั้นนะครับเราจะเริ่มเต้นที่จังหวะที่7นะครับให้ใช้ปลายเท้านะครับเป็นจุดหมุนนะครับ พร้อมกับหมุนมือเข้านะครับ ที่จังหวะที่7นะครับจะเป็นและ7จากนั้นครับผมให้ตบมือและ8นะครับจากนั้นครับผมให้ก้าวขาซ้ายไปข้างหน้านะครับ แล้วก็กระโดดนะครับที่1 2และลง3นะครับขาขวาจะอยู่ข้างหน้านะครับ จากนั้นนะครับให้วาดขาขวานะครับที่4พร้อมกับหมุนแขนนะครับ จากนั้นก้าวขาซ้ายออกยกแขนขวาขึ้นที่5สลับซ้ายครับ6จากนั้นครับผมให้สไลด์ไปทางด้านซ้ายนะครับที่7และยกสะโพกขึ้น2จังหวะนะครับที่8และ1จากนั้นครับผมให้วางขาขวานะครับที่2และสะบัดหันซ้ายมือลงครับ3จากนั้นครับผมให้กระโดดนะครับ กระโดดเร็วเลยนะครับ ไปทางด้านขวานะครับที่4และลง5ย่ำขาขวาเลยนะครับ และสลับย่ำซ้ายครับที่6 7และโยนที่8นะครับ จากนั้นโยนอีกครั้งนะครับ พร้อมกับมุดไปทางด้านซ้ายที่1 2และบิดสะโพกด้านซ้ายต่อเลยครับที่3และขวา4และมือค่อยๆขึ้นนะครับ5และ6นะครับ จากนั้นครับผมให้ไหล่2ครั้งนะครับที่7และ8จากนั้นครับผมให้กระโดดทุบอกนะครับที่1และลง2นะครับ จากนั้นค่อยๆขึ้นนะครับ พร้อมกับบิดมือนะครับ3 4จากนั้นฟรีเลยครับผมที่5 6 7 8เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะครับ ลองเต้นพร้อมกันดูนะครับ เริ่มแรกทิ้งไปก่อน6จังหวะนะครับที่1 2 3 4 5 6 หมุน7ตบ8กระโดดครับที่1 2 ลง3วาด4ออก5 6สไลด์7สะโพก8และ1วาง2หัน3กระโดด4ย่ำ5 6 7โยน8และลง1 2สะโพกซ้าย3ขวา4มือค่อยๆขึ้น5 6ไหล่ครับ7 8กระโดดทุบ1ลง2บิดมือ3 4ฟรี5 6 7และ8เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวลองกับเพลงนะครับแบบ slow motion นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่งนะครับให้เห็นทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเลยนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับเฮ้1 2 3เตรียม5 6หมุน7ตบ8โดด1 2ลง3ว่า4ขึ้น5 6สไลด์7ย 8 1 2หัน 3 โดด 4 ย่ำ 5 6 7 โยน 8 ลง 1 2 บิด 3 4 ขึ้น 5 6 ไหล่ 7 8 ทุบ 1 2 บิด 3 4 4 5 6 7 8 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลง Money นะครับเพลงที่2นะครับของน้องลิซ่านะครับแต่ว่าครั้งนี้มาในแบบ Dance Version นะครับเพลงเพิ่งออกมาเมื่อวานเลยนะครับผมก็หยิบมาสอนทุกคนเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองฝึกเต้นนะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับผมแต่ถ้าหากใครนะครับที่ยังเต้นไม่ได้นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมสอนเต้นเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันนะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย